ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะช่องเจสซี่ค่ะ วันนี้อยู่เกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยเนี่ยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ยืนบังไม่ได้ดิ <laughs> วันนี้อยู่กับวันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest อย่างเช่นเคยนะเนี่ยก็ตามสัญญาเลยเมื่อวานเรามาเปิดอาวุธคิงแล้วใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูศึกดวลกันนะคะ ว่าที่แข่งไปเสร็จเมื่อวันเสาร์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่ง ถ้าคนอยู่เซิร์ฟห้าเก้าสี่ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ ว่าผมเจอปีศาจตัวใหม่นะคะ งงมากว่าเป็นไปได้ยังไงวะ แพ้ได้ไงอุตส่าห์กะจะเอาแชมป์อยู่แล้วนะก็ว่าไปว่าไปนั่นนะอ่ะเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง สิบ เดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop ตั้งแต่เมื่อวานนะเจก็ยังไม่ได้เข้ามาดันพลังเพิ่มเนี่ยก็เป็นตัวเดิมๆแบบนี้เลยไม่มีการอัพไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะเจก็อยู่ในกลุ่มฮีโร่เนาะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ส่วนศึกปีศาจเนี่ยก็คุณอีวานอยู่แล้วนะฮะตึงๆนะนี่นะฮะนี่ให้ดูแบบเร็วๆคุณโปเต้เอ้าไปอยู่ปีศาจซะงั้นนะฮะโอ้โหหลายคนเลยนะ ชึบชึบชึบมาแล้วเรากลุ่มฮีโร่ของเราเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยชื่อคุณคุ้น S King นะฮะอืม S น้ำทีเนาะ S มิซูฮะนะฮะโปรแกรมนะ เอ่อ มีใครอีกวะเจเจเนี่ยเอ้ยทำไมเจเจอยู่ข้างล่างอ่ะปกติเจเจต้องอยู่ข้างบนดิอะไรกันเนี่ยนี่ฮะให้ดูแบบคร่าวๆว่าเราเจอใครบ้าง S Kid ก็มาเหมือนกันนะ นี่ฮะทุกคนแล้วเข้ารอบสามสิบสองทีมอันนี้เจขออนุญาต บอกว่าเจลืมนะคะตอนแข่ง คือเขาเริ่มแข่งกันหกโมงใช่ไหมเจนั่งซอยข้าวต้มอยู่นะคะกินแซบแบบลืมแข่งไปเลยกันนี่ฮะก็เข้ารอบมาแบบงงๆนะคะเจไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอะไรเลยนะนี่ตัวเจก็ใช้เป็นแบบ ทีมนี้นะมีคอม้ามีซอมบี้เนาะมีน้องไอ้นี่ น้องทัดเนาะแล้วก็มีอะตอมนะก็เดิมๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนลืม <laughs> ดีนะมาจัดตัวไปแล้วนะเอ้าคุณซันนี่หลิวก็อยู่นะ นี่ฮะเราก็เจสซี่นะฮะเอสน้ำเจอเอสน้ำทีมาริโอเจอพริโมเดียลพริโมเดียลไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า อ่ะเอสคิงนะฮะนี่เอสคิดเจอคิงนะฮะก็เข้ารอบกันมา ถึงรอบสิบหกทีมอันนี้เจก็ยังไม่รู้ตัว <laughs> เจ๊ก็ยังโซยในส่วนของเอ่อกะเพราหมูกรอบอยู่นะฮะไม่รู้เรื่องนะกินโอ้โหหมูกรอบฉ่ำลืมลืมนะว่าแข่งก็เจอคุณซันนี่หลิวด้วยนะเจ๊ก็ไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนตัวอะไรเลยลืมนะแล้วผมก็มาดูตัวอีกทีตอนแข่งรอบ นี่ฮะแปดทีมแล้วเจก็ไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนตัวไม่ได้มาจัดของอะไรเลยแต่ว่าก็ของมันก็อืมก็ก็พอมีอยู่บ้างตัวหลักๆเจนะฮะก็จะเป็นในส่วนของแบบเออดอง ก็จะพอมีอยู่บ้างเนาะในส่วนของแบบพวกดองดองพวกคิงพวกเอ่ออะตอมิกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ แพ้ให้ตั้งแต่รอบแรกเลย <laughs> เข้ามาเจอกันแปดทีมนะนี่แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเอสคิดนะคะเหมือนกับโยนเกมนะคะในรอบอาทิตย์นี้เนาะมิซุฮะเจอเจสซี่นะคะมาริโอเจอเจสซี่นะคะแล้วมิซุฮะก็ไปเจอมาริโอนะคะแล้วฝั่งนี้ก็เอสคิงกับเอสคิดเนาะก็แก๊งเดียวกันคิวเดียวกันตีกันนะฮะจิปเกอร์จิปจิปเจอร์จิปเกอร์เปล่าเจอกับเอส ฟูวีเวอร์ฟูวีเวอร์ก็เข้ามาแข่งกับเอสคิดเอสคิดมาแล้วมาเจอกันตรงนี้ซึ่งดูคู่แรกก็เจก่อนเลยละกันเพราะว่า เข้ามาคนแรกตกคนแรกเลย <laughs> ไม่กะเล่นนะกะมาเอาฮาคือสามตัวนี้จะลืมใส่ของนะทุกคนอย่างที่จะบอกเลยว่าจะลืมจะลืมแบบลืมลืมนะตอมิกจะไล่โจมตีไปก่อนเมื่อกี้สิบสามล้านนะแล้วไล่มาที่ซอมบี้แมนนะคะยิงมาจังหวะนี้ใส่ซอมบี้แมนเหมือนกันนะคะแล้วก็คิงมาฮะเอนจินตึกตักตึกตักตึกตักมาแล้วนะฮะน่าจะมีในส่วนของนาฬิกาเป็นเทนด้วยหรือเปล่านะแล้วก็มาฮะปู่บอมมะจ้วงมาจังหวะนี้อือหือ สิบแปดล้านนะแล้วตัวเอ่อหน้ากากหวานเนาะไล่โจมตีต่อจริงๆจะอยากได้หน้ากากหวานร่าง ssr มากเลยแต่แบบมันไม่ออกอะฮะจะอยากเอามาแทนน้องทัดมากเลยนะอยากให้ทีมเรามันได้แบบเร่งความเร็วเนาะเพราะว่าพอเป็นแข่งทีมปีศาจแล้วมันไม่มีเกลวินมันก็แอบแบบอืม คือลังเลว่าจะใส่มูเมงหรือว่าจะใส่น้องทัดนะแต่ว่าก็ไม่ต้องลังเลหรอกเพราะว่าลืมอยู่ดีนะฮะถึงจะใส่ตัวไหนก็ไม่ได้ใส่หรอก นี่ฮะอืม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากใส่นี่ติดกระดูกหักแล้วโดนโอ้โหแรงจ้าด กระดูกหักสีเหลืองมาแปะแล้วก็ไล่โจมตีด้วยหน้ากากหวานนี่คือแบบ สุดจะทนนะมาแล้วฮะผมดองดองไปแล้วฮะจังหวะนี้เจ็ดล้านสี่นะฮะแล้วตอนมิกปาดไปจังหวะนี้ติดกระดูกหักด้วยนะอือสามสิบเก้าล้านนะฮะ เรียกได้ว่าตายไปสองเก็บไปสองนะฮะแต่ฝั่งตรงข้ามก็ active โจมตีมาจากทางคิงนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกมานะฮะแล้วเราก็ไล่มาเหมือนกันนะฮะ active โจมตีจากฝั่งเรานะฮะ เสียงเสียงนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> เออดูดิปูบอมอือหืออือหือสามสิบล้าน damage โอ้คิงผมดับฮะแล้วปู่แฟรงค์หมัดใส่น้ำทลายหินโอ้โห เหลือกันอยู่สองตัวเหลือกันอยู่สองตัวแบบเหงาเหงาดองดองอีกขย่งไปแล้วจังหวะนี้อือหือและไล่โจมตีไปฮะโอ้โหแล้วติดติดม้าแถวหน้าน่าเสียดายมากถ้าติดไล่แถวหลังได้เมื่อกี้น่าจะเอาแบบเอาคิงลงได้หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ชัวร์นะฮะมาอะตอมิกไล่ฟาดไปแล้วจังหวะนี้ซอมบี้มันตื่นขึ้นมานะฮะแล้วไล่ยิงไปจังหวะนี้อือหือทำไป damage ไปนิดหน่อยนะแต่พอแบบพอยังยังดีที่แบบยืนมารับ damage ให้อยู่นะฮะมาเดี๋ยวถัดมานะฮะก็อะตอมิกไล่โจมตีไปอีกแล้วจังหวะนี้นะฮะโจมตีหมู่อือหือผมก็ไม่ใช่ขี้ขี้นะครับผมก็ไม่ใช่ขี้ขี้อ่ะบอกเลยเออมาเอาอีกแล้วนะปู่มาปู่ดีนะติดตีติดซอมบี้แมนนะฮะมาซอมบี้แมนผมไล่โจมตีกลับไปจังหวะนี้ยิงปิ้ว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 นะฮะอือหือ ดองดองอีกขย่งไปแล้วฮะไล่ตีไปแล้วติดกระดูกหักแล้วฟันมาจากทางอะตอมิกนะคิซึมคิซึมนะสิบสองล้าน damage นะแต่ว่ายังเอาเขาไม่ลงนะคิงเขาใกล้ตายแล้วแต่ว่าตัวที่มันน่าโมโหที่สุดมันไม่ใช่คิงนะทุกคนมันคือแบบ ปู่บอม ปู่บอมแบบตะโกนนะโอ้โหผมแบบผมอึ้งไปเลยนะปู่บอมบวกปู่แฟงคือ เหม่อมองท้องฟ้าแบบ อืม กลับ คือกลับมาย้อนดู replay แล้วแบบ เฮ้ย แพ้ได้จังได มันแพ้ได้จังได แต่ว่าก็ไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าปู่บอมเขาโหดจริงๆนะคะ แล้วก็คุณมาริโอคู่กับสู้กับคุณเจสซี่เนาะ แล้วก็เป็นคุณมาริโอนะที่เอาชนะมาได้นะ แต่ว่าก็ยังมาแพ้ปู่บอมคุณมิตสึฮะอยู่ดี เดี๋ยวให้ดู rerun นะคะว่ามันแพ้ได้จังไดนะ ซึ่งคุณมาริโอมีทั้งหน้ากากหวาน ssr นะ มีคิงนะฮะ แล้วตัวเขาก็ตึงๆทุกตัวนะบอกเลยฮะ มาหน้ากากหวานร้องเพลงไปแล้วนะฮะ จังหวะนี้ buff เรียบร้อยฮะ และไล่ตบหน้าไปสองจังหวะนะฮะ จังหวะนี้แล้วมาฮะ ปู่บอมเปิดก่อนนะ อือหือสิบเจ็ดล้าน damage ใส่แถวหลังนะฮะ แล้วมาแล้วฮะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตึกตัก ตึกตัก นาฬิกา <laughs> มาหมัดมังกรมาแล้วฮะ อือหือ เราไล่โจมตีแถวหลังตีกระดูกหักทั้งทีมเนี่ยโอ้โห ไล่ทุบมาจากทางมังสวิรัตนะฮะ แล้วก็ซอมบี้แมนไล่มา จังหวะนี้ดูเหมือนว่าคุณมาริโอจะค่อนข้างได้เปรียบมากนะ ซึ่งถ้าดูดูกันไปเนี่ย จะรู้สึกว่าคุณมาริโอก็ได้เปรียบตั้งแต่เปิดจนเกือบจะจบนะฮะ เรามาดูว่าช็อต peak มันอยู่ที่ไหนนะ มาแล้วฮะ จังหวะนี้ปู่บอมเอาจริงฮะ อือหือ ไล่ไปจังหวะนี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าติดโล่นะ มาไล่โจมตีจากทางอะตอมิกฟาดฟันไปจังหวะนี้ สิบเก้า ล้าน damage นะฮะ แล้วหน้ากากหวาน buff มาอีกแล้วฮะ จังหวะนี้ อือหือ มาคอม้าวิ่งชนไหมฮะ จังหวะนี้ มาแล้วฮะ ปู่บอมนะ อือหือ คือแบบปู่บอมคือจะไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ปู่บอมจะตก meta <laughs> เมื่อไหร่ปู่บอมจะตก meta ทำไมเจเห็นเซิร์ฟนอกเขาไม่ได้ใช้นี่ฮะ ตอนนี้คุณมาริโอได้เปรียบจัดๆเนี่ยมา ดูดิ คือได้เปรียบจัดๆตอนนี้เหลือแค่ปู่นะฮะ กับซอมบี้แมนนะฮะ มาฮะ จังหวะนี้คุณมาริโอน่าจะยิ้มหวานแล้วนะตอนนี้ คือคิดว่า อืม ได้แน่ ได้แน่นะ ถ้าเป็นเจเจก็ปล่อย ปล่อยจอแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเจเจปล่อยจอแล้วฮะ เลิกดูนะฮะ จังหวะนี้ มาฮะ แล้วไล่โจมตีนะฮะ มาจากทางคอมานะ แล้วซอมบี้ตื่นขึ้นมาแล้วฮะ ไล่ทุบไปจังหวะนี้ อือหือ ไม่ธรรมดาฮะ แล้วมาฮะ เอาละ ปู่นะฮะ ปู่บอมของคุณมาริโอนะ จ้วงไปจังหวะนี้โดน โดนซอมบี้เต็มๆนะฮะ แล้วปู่แฟรงค์จ้วงสอง target แบบนี้ สิบ ล้าน damage นะ อือหือ ซอมบี้ดับนะฮะ และดองดองอีกคือย่ง อือหือ สิบเอ็ด เหลือเลือด สิบเอ็ด หลอดนะฮะ แล้วจังหวะนี้จ้วงกลับและดูดเลือดอย่างแรงนะ อือหือ ยี่สิบสาม ล้าน damage นะฮะ แล้วปู่แฟรงค์ ปู่แฟรงค์มาจากล้านลายหิน สิบเอ็ด ล้าน damage นะ เลือดขึ้น เลือดขึ้นเป็น เป็น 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 เป็นคืบอะบอกเลย อือหือ นะฮะ ไล่มาจังหวะนี้ คือเหลือกันสองตัวแต่แบบเป็นสองตัวที่แบบ อื้อหือ กำหมัดอะ เออ ฝั่งคุณมิสฮานี่คือแบบเป็นสองตัวที่กำหมัดมากๆนะ คุณมาริโอตอนนี้คือแบบ คือเหมือนจะได้เปรียบมากๆ เพราะตอนนี้ยังเห็นนะคะว่าเลือดปู่แฟรงค์นะคะเอ้ยปู่บอมนะคะของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ดูเหมือนคุณมาริโอยังได้เปรียบนะคุณมาริโอเลือด ยี่สิบ หลอดนะแล้วก็คุณมิซึฮะตอนนี้เลือด สิบสาม หลอดนะคะแล้วปู่แฟรงค์จ้วงไปจังหวะนี้เหลือเลือด สิบสอง หลอดนะฮะมาดองดองอีคือย่งต่อยไปจังหวะนี้ สิบเอ็ด หลอดแล้วฮะอือหือไล่โจมตีไปฮะดอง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 นะฮะเหลือเก้าหลอด เหลือเก้าหลอดแล้วทุกคนแล้วทีนี้ไล่โจมตีกลับมานะฮะไม่ยอมระเบิด damage ไปจังหวะนี้อือหือไม่มีใครยอมใครนะฮะแล้วไล่ strike ข้างนะฮะมาจากทางปู่แฟรงค์จังหวะนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเลือดเหลือสิบเก้าหลอดก็ยังอืมก็ยังไม่น่าแพ้ใช่ไหมก็ยังไม่น่าแพ้นะแต่อย่าลืมว่าฝั่งคุณมิซึฮะเขามีซอมบี้แมนนะตื่นมารับ damage แล้วก็ไล่ยิงฮิวยิงฮิวเรื่อยๆนะจังหวะนี้ปู่เอาแล้วฮะจ้วงมานะอือหือสอง target นะดูเหมือนจะไม่ค่อยแรงนะเพราะเหมือนติดโล่อยู่ติดตะริติดติดโล่อยู่นะคะจังหวะนี้ <laughs> ไล่โจมตีมานะเรียกได้ว่าคือซอมบี้แมนทำงานอย่างหนักมากนะซอมบี้แมนบอกอือหือกำหมัดเอามาใช้สักคุ้มเลยนะจังหวะนี้คือหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นอยู่หลายรอบนะแต่ว่า damage ก็ทะลุไปโดนข้างหลังอยู่ดีเนี่ยอือหือดองดองมานะฮะกระทืบมาจังหวะนี้ไล่ต่อยไปนะอือหือคือคือเหมือนจะไม่แรงแต่จริงแรงนะสำหรับ target เดียวนะโอ้โหแล้วปู่เหลือเจ็ดหลอดนะคะแล้วไล่มาจังหวะนี้บึ้มไปนะอือหือสิบสองล้านเลยเหรอพี่ปู่แฟงจ้วงมาจังหวะนี้คือรู้สึกว่าเขาใส่เลือดมาแบบเอ้ยไม่ใช่เขาใส่เลือดเขาโจมตีแรงมากๆนะสำหรับทางมิซึฮะนะฮะเรียกได้ว่าจะโจมตี target เดียวหรือสอง target นะฮะก็เอาหมดนะฮะเก็บหมดไม่สนลูกใครนะอือแล้วไล่มาอีกจังหวะนี้ตอนนี้เหมือนเหมือนจะไม่ค่อยเข้านะเหมือนจะไม่ค่อยเข้าอือหือตอนนี้คือสูสีสูสีคู่ขี้แต่คุณมาริโอนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้ดองดองคุณมาริโอหายไปแล้วนะฮะเหลือแค่ปู่บอมนะสิบห้าหลอดนะฮะกับในส่วนของปู่บอมของมิซึฮะนะฮะเจ็ดหลอดนะฮะแล้ว strike ข้างมาจากทางปู่แฟรงค์ต่อยจ้วงมาจังหวะนี้ ห้าหลอดกับหกหลอดเอาว่ะเอาว่ะห้าหลอดกับหกหลอดไล่ไปฮะอือแรงมากหกแสนหกแสนหรือหกล้านเอาดีๆหกแสนหรือหกล้านฮะไปละแฟรงค์ไปละอือ ตอนนี้เลือดหมดแล้วฮะปริมปริมแล้วฮะจังหวะนี้อ่ะไล่มาถ้าไม่ตายน่าจะต้องตายเองแล้วจังหวะนี้คือของเขาแน่นจัดนะคะมิซึฮะคือปู่เขาแบบปู่แบกมาตั้งแต่สมัยแบบสองซีซั่นที่แล้วก็ปู่แบกนะคะสองอาทิตย์ที่แล้วก็ปู่แบบปู่ตึงเกินนะเจแอบรู้สึกเสียใจเลยว่าทำไมเราไม่ได้เอาปู่นะแต่ตอนนั้นคือแบบมีแต่คนบอกว่าไม่ต้องเอาอ่ะทุกคนเพราะว่าเออเดี๋ยวมันก็ตก meta อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือตั้งพอคิงมานาฬิกามามันก็ยัง โอ พี อยู่นะถือว่ายัง โอ พี อยู่แต่เซิร์ฟแบบเซิร์ฟเก่าๆเขามันไม่ค่อยใช้เจก็เลยแบบคิดว่าเออไม่น่าเอาอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เอามาแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอออ่ะ S Kid คู่กับ S F V นะฮะ S Kid ก็ชนะเข้ามาซึ่งตัว S Kid นี่คือ เป็นตัวโยนเกมนะ เดี๋ยวดูตอนนี้ดิ ตัวโยนเกมนะ เขาเล่นแบบเขาเล่นแบบโยนโยนมาตลอดนะฮะ มาแล้วรอบชิงนะฮะ เอสมิตสึฮะสู้กับเอสคิดนะ จริงๆคือไม่ค่อยมีอะไรศึกดวศึกศึกรอบชิงนะ เพราะว่าคุณเอสคิดเขาแบบเขาเขาโยนอะเออ นี่ดู คิดว่าฟันทีเดียวก็น่าจะหายอยู่นะ มาคิงไล่มาละ ติ๊กตอกตึกตักตึกตักเนี่ย มาฮะ buff มาให้เพื่อนจังหวะนี้แล้วปู่แฟรงค์เอ้ยปู่บรอมไล่มาก่อนนะฮะจังหวะนี้ อือยี่สิบเจ็ดล้าน damage นะฮะหายไปสองนะฮะแล้วไล่โจมตีจากทางหน้ากากหวานนะฮะจ้วงไปจังหวะนี้ โอ้โห คือไล่มาแล้วฮะซอมบี้แมนหลับไปแล้วแล้วซอมบี้แมนไปอยู่ข้างหลังเฉย คือโยนจัดคืออาทิตย์นี้แบบเอสคิดแบบโยนจัดๆเนี่ยไล่มาฮะจังหวะนี้โอ้โหคือมันไม่ค่อยมีอะไร turn นี้นะฮะรอบชิงคือแบบ มันมันไปมันๆอยู่ช่วงคุณมาริโออะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็ฝั่งฝั่งคุณเอสคิดก็ไม่ค่อยมีอะไร อืม แต่ขนาดเขาใช้ตัวอย่างนี้เขายังชนะมาได้เลยเหรองงเหมือนกันนะโอ้โห เรียบร้อยฮะ มีมิเทรุมิเทรุข้างลงมานะ จังหวะนี้อือหือเรียบร้อยจบ โดนระเบิดไปเนี่ย ก็จบไปในอาทิตย์นี้เป็นคุณเอสมิซึฮะนะคะเขาน่าจะประมาณว่าแบบให้กิลเดียวกันได้เฉิดฉายอะไรเนี้ยว่าเออส่วนเจนะคะก็ มาสูงสุดได้แบบไม่รอบแบบรอบช่วงแปดทีมก็ประมาณแบบเนี้ยช่วงแบบ เออประมาณหก หกทีมห้าทีมอะไรประมาณเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ไม่เคยขึ้นมาตรงนี้เลยนะถ้าเจจำไม่ผิดคือเหมือนจะอยู่ประมาณแบบช่วงช่วงเนี้ยเออแล้วก็แพ้นะคะแล้วก็ไม่ได้เข้ารอบชิงบางทีก็แบบเจอแบบคุณอีซี่แมนมาตัดกำลังเจอเอสคิดมาตัดกำลังอะไรเงี้ยไม่เคยเข้ารอบลึกเลยทุกคนคือแบบขนาดได้อุปกรณ์เฉพาะมาผมก็ยังไม่ได้เข้าอีกหรอเนี่ยปะโถเอ้ยไม่เป็นไรฮะมันเรียกว่าสีสันในการแข่งขันนะมีแพ้มีชนะนะส่วนเรามีแพ้และมีแพ้ทุกครั้งเลย <laughs> ไม่เป็นไรวีคหน้าเดี๋ยวเอาใหม่นะ ถ้าผมไม่ลืมมาจัดตัวนะคุณโอ้โหผมเข้านู่นนู่นเข้าเส้นมาแล้วนะโอ้โหเส้นชัย เส้นเลือดนี่แหละฮะปะโทอะไรเนี่ยอ่ะก็เป็นประมาณนี้ละกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็อาทิตย์นี้นะก็เป็นคุณมิสฮะไปนะแสดงความยินดีกับคุณมิสฮะส่วนปีศาจก็เป็นคุณอีวานอย่างเช่นเคยซึ่งคุณโบเต้นี่เข้ามารอบลึกจะจัดนะอีซี่แมนอีซี่แมน สู้กับฮิเมซิกนะฮะโอ้โหก็เดือดๆกันไปเนาะอ๋อฮิเมซิกคนนี้ไงที่มีมีกฎบวกเผาไหม้นะคะก็คุณฮิเมซิกเข้ามาสู้คุณโปเต้ คุณโปเต้ทีนี้ก็เดือดๆนะโอ้ทำโกลิบาสสามดาวม่วงนะคะแล้วก็คุณโปเต้เข้ามาสู้คุณอีวานนะแล้วก็เป็น เหมือนล็อกมงอ่ะเออคุณอีวานก็คือ สองสามอาทิตย์ติดแล้วนะสำหรับแชมป์ศึกปีศาจเนาะก็ยินแสดงความยินดีด้วยกับทั้งสองคนเนี่ยอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับใครนั้นชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วเจอกันใหม่หมื่นมือเจออ่า